ใช่ไหม ออกไปเลย
โรงเรียน Let's Grow Together นอกจากการที่จะให้ความรู้แล้ว ยังซาบซึ้งถึงบุญคุณพ่อแม่อีกครับ ต่อเรื่องต่อไปที่เราจะมาพูดคือบุญคุณของพ่อแม่ครับ พ่อแม่รักเรา
พอพอ นี่
พ่อเป็นหัวหน้าของครอบครัวครับทำให้เราปลอดภัยปกป้องเราครับ เช่นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ โครงงานที่ท่านทำทำให้เรามีความสุขไม่ลำบากครับ ต่อไปนี้ผมจะให้ท่านฟัง ฟังความในใจความเอ่อความในใจของ พ่อของเอ่อเพื่อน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 ๆนะครับ ขอเรียนเชิญเออเด็กหญิงวรวลันศรีรัตนวัฒน์ครับ ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
ดังไปดัง
สวัสดีค่ะ
ต้องเอาออก
ขอยินดีต้อนรับสู่กิจกรรมงานวันพ่อนะคะ และดิฉันเป็นชื่อเด็กหญิงวรวรันศรีรัตนรัตน์เป็นพิธีกรของงานวันพ่อค่ะ มีใครรู้ไหมคะว่า คุณพ่อนั้นสำคัญกับเราอย่างไร ค่ะ มีใครจะตอบอีกไหมคะ
พ่อช่วยเหลือเราตลอดครับ
ค่ะ เห็นไหมคะว่าคุณพ่อของเรานั้นมีความสำคัญกับเรามากจริงๆ และในตอนนี้เรามีกลุ่มตัวแทนจากโรงเรียน Let's Grow Together มาพูดเรื่องความประทับใจเกี่ยวกับพ่อของพวกเขา ขอเสียงปรบมือให้กับหมอนอิงค่ะ คนแรก
ปัญหามันสูงใหญ่ ลมแรงเท่าไรก็บรรเทา
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิมพ์พ่อวงสันเทียค่ะ ชื่อเล่นชื่อว่าหมอนอิงค่ะ พ่อของหนูเป็นคนที่ทุ่มเทให้กับครอบครัวอย่างเต็มที่มาโดยตลอดค่ะ หนูอยากพูดกับพ่อว่า หนูอยากให้พ่อเลิกดื่มเหล้า เพราะว่า อยากให้พ่อมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง อยู่กับหนูไปนานๆ หนูชอบคติของพ่ออยู่อย่างหนึ่งค่ะ คือ ลำบากเพื่อลูกดีกว่าให้ลูกลำบากเพื่อเรา บางทีพ่อก็ให้หนูทำในสิ่งที่หนูไม่อยากจะทำมากนัก แต่หนูก็จะพยายามทำเพื่อให้พ่อมีความสุขค่ะ หนูมีเรื่องหนึ่งอยากจะเล่าให้ฟังค่ะ หนูอยากได้กล้องมากเลยค่ะ เวลาไปห้างและเดินผ่านร้านกล้อง หนูก็จะบอกกับพ่อกับแม่ว่า อยากได้กล้องมากๆเลย แต่พ่อก็ไม่ซื้อให้สักที หนูก็เคยคิดนะคะว่า บางทีก็อาจจะไม่ได้แล้ว แต่พอมาประมาณ สองสาม อาทิตย์ที่แล้ว พ่อก็ซื้อให้ เพราะว่าเราได้ใช้ประโยชน์จริงๆค่ะ หนูเคยคิดนะคะว่า พ่อเหนื่อยไหม หาเงินมายากลำบากเพียงใด ต่อไปนี้หนูจะขอสัญญากับพ่อว่า หนูจะตั้งใจเรียน เป็นเด็กดี ไม่ดื้อ สิ่งสุดท้ายที่หนูอยากจะพูดก็คือ หนูดีใจนะคะที่ได้เกิดมาเป็นลูกพ่อ หนูรักพ่อนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งให้กับหมอนอิงค่ะ เรื่องของเขาน่าประทับใจมากๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ขอเชิญพบกับคนที่สองของเรากันเลยค่ะ น้องมะปรางค่ะ ขอเสียงปรบมือ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอภิญญาตันติศิริ ชื่อเล่นชื่อมะปรางค่ะ วันนี้หนูจะมาเล่าความประทับใจที่ที่หนูมีต่อพ่อค่ะ พ่อหนูรักหนูมากค่ะ หนูอยากให้พ่อเลิกดื่มเหล้าค่ะ เพราะว่าพ่อจะได้มีสุขภาพแข็งแรง
เอาเลย จะร้องไห้ เอาเลย
อยากให้ออกกำลังกายเยอะขึ้นค่ะ หนูจะคอยถามพ่อทุกวันค่ะว่าพ่อรักหนูไหม พ่อก็จะตอบว่า รักมากกว่าฟ้าอีก หนูก็บอกว่าหนูก็รักพ่อเหมือนกัน รักมากกว่าอีก พ่อหนูเป็นคนนอนดึก แม่หนูบอกว่าให้หนูไปบอกกับพ่อว่า นอนดึกมันไม่ดีเพราะจะทำให้ เพราะจะทำให้ให้ไม่สบายค่ะ
อาเปล่า
พ่อคงเหนื่อยกับหนูที่เอาแต่ใจ ดื้อซนไม่ตั้งใจเรียน ตอนปหนึ่งหนู หนูดีใจกับพี่มาก เพราะว่าหนูได้เป็นหัวหน้าห้อง หนูรีบโทรไปบอกพ่อกับแม่ พ่อกับแม่ก็ดีใจไปด้วย วันเกิดหนูหนูก็กราบเท้าพ่อกับแม่
โอ้
หนูเกือบน้ำตาไหลแต่ว่าต้องกลั้นน้ำตาไว้ค่ะ หนูคิดว่าพ่อคือฮีโร่ของหนูค่ะ หนูรักพ่อหลังจากนี้หนูจะขอสัญญากับพ่อว่า หนูจะตั้งใจเรียนค่ะ ขอบคุณค่ะ
เออ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทั้งสองคนแรกด้วยค่ะ เห็นไหมคะว่าเรื่องราวของพวกเขาและพ่อของเขาสำคัญมากและคุณพ่อของเขาได้เสียสละให้ความรักของของเขาสู่ตัวเขาเอง
รู้แล้วว่าทำไมถึงมืด
และ
ไฟมันลงตรงนั้นแล้วมันสะท้อนกันเลย
สุดท้ายนี้นะคะ ก็จะมีการมีคนสุดท้ายที่จะพูดถึงเรื่องราวที่เขาประทับใจในสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราค่ะ ว่าพระท่าน
พระองค์ท่าน
ได้ให้ประโยชน์และความสุขแก่สังคมชาวไทยอย่างไร ขอเชิญน้ำขิงได้เลยค่ะ ขอเสียงปรบมือ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุพิชยาปัญจวัฒนากูล ชื่อเล่นชื่อน้ำขิงค่ะ วันนี้จะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ คนพวกเราคนไทยรักในหลวงเป็นประโยคสั้นๆ ที่ไม่ต้องอธิบายอะไรมากมาย เวลาที่มีคนเล่าเรื่องในหลวงให้เราฟัง เราก็จะรู้สึกมีความสุข ซึ่งเป็นความสุขที่เกิดขึ้นกับทั้งสองฝ่าย ทั้งฝ่ายคนเล่าและคนฟัง พระองค์ทรงมีพระปรีชาสามารถมากมาย พระองค์ทรงมีวินัย ความขยัน ความรับผิดชอบ และพระองค์ทรงยังทรงเป็นแบบอย่างที่ดี พระองค์ทรงคิดค้นโครงการต่างๆมากมาย ตัวอย่างเช่น หนึ่ง โครงการแก้มลิง พระองค์ทรงคิดค้นสำหรับกักเก็บน้ำ เพื่อนำมาใช้ประโยชน์ในยามจำเป็น ซึ่งเหมือนกับลิงที่อมกล้วยไว้ในปากเยอะๆจนเต็ม แล้วค่อยๆนำมาเคี้ยวทีละนิด สอง โครงการฝนหลวง ช่วยแก้ปัญหาความแห้งแล้งในอ่างเก็บน้ำ ในเวลาที่อ่างเก็บน้ำมีน้ำกักเก็บไม่เพียงพอ และยังช่วยแก้ปัญหาไฟป่าได้อีกด้วย สาม โครงการหญ้าแฝก ช่วยบำรุงและพัฒนาหน้าดินที่เสื่อมสภาพให้กลับมามีความอุดมสมบูรณ์เหมือนเดิม สี่ โครงการช่างหัวมัน เป็นโครงการที่ช่วยสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรมากยิ่งขึ้น พอเกษตรกรมีรายได้มากยิ่งขึ้น ก็จะสามารถเลี้ยงดูตนเองและครอบครัวได้ นี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งจาก สี่พัน กว่าโครงการนะคะ และนี่ยังเป็นเพียงแค่ส่วนเล็กๆที่พระองค์ทรงทำงานหนักเพื่อพวกเรา แล้วพวกเราล่ะคะ เคยทำอะไรเพื่อพระองค์หรือแผ่นดินบ้างหรือยัง ทุกคนโปรดยืนขึ้น แล้วร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีพร้อมกันค่ะ ชัย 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 พวกเราโชคดีที่ได้เกิดมาบนแผ่นดินนี้ บนแผ่นดินของพระองค์ ขอพระองค์ทรงพระเจริญค่ะ ขอบคุณค่ะ